ครับผมสวัสดีครับนะ มาซุ้มเดิมครับวันนั้น เหยื่อขาดหมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว มาแก้มันใหม่ครับ เอโดป๊อกครับผม อยู่ในมันเข้าไปอยู่ในที่จอดเรือเขาครับ คลองตะหลีครับผม วันนี้ใช้ตัว เตะน้ำแตกครับ แซดเอยครับ แต่ผมตัดขาออกข้างนึงครับผม ใส่สองขามัน เกะกะไปครับ ต้านน้ำเลยครับต้านน้ำแรงนะครับ ตัดออกไว้ขาหนึ่งครับ เผื่อขานี้ขาดก็เอาไฟแช็กมา ลนใส่ครับ ตัวเบ็ด 5O ผม นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ มันตัวเล็ก นั้นกัด 6-7 ที เอา อยู่ครับอยู่หน้านี้อาจารย์จะกัดหรือไม่กัด กัดแล้ว อยู่เลยครับ ไม้เดียวครับผม นี่ครับ กัด โอ้ไซส์เกือบเป็นโลเลยครับผม ประมาณโลนึงครับ ขาขาดเลยว่าแล้ว ตัวเบ็ด 5O ผม ปุ๊บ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  เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับผม กัดแทดเอ้ยครับ ขอไต่ข้างเลยครับ ประมาณโลนึงครับผม1 โลครับ เกี่ยวข้างล่างครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ครับนะโอเคครับ ไม้เดียวกัดเลยครับได้มา ตัวหนึ่งครับตัวนี้ผมเก็บนะครับมันหลายรอบแล้วตัวนี้ เหลือไปหลายตัวครับ นี่ครับเป็นเหมือนผมพูดไว้จริงๆครับผม ขาขาดนะครับเมื่อกี้ครับ นี่ครับที่ผมตัดไว้ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา ต่อใหม่นะครับต่อใช้อีกครับผม ครับเดี๋ยวผม ต่อขาเสร็จผมจะลองตีดูอีกครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวดูต่อครับต่อเสร็จแล้วครับเนี่ย เผื่อมีตัวเหลืออีกครับ ตัวต่อไปผมจะปล่อยนะครับถ้าได้ปลาอีกครับผมวันนี้ เจอ เตะน้ำแตกครับไม้เดียวเลยครับ แปลกนะวันนั้นทำไมกัดมันเหมือนมันตัวเล็กๆครับ ตอนนี้กัดตัวเป็นโลแล้วครับผม ประมาณเกือบโล อีกไม้หนึ่งนะครับ ครับผมย้ายครับ ไป ครับผม ครับผมก็สวัสดีครับผม ก็ได้ตัวหนึ่งครับ ครับ ก็แก้โจทย์เก่าได้สำเร็จนะครับผม ผมออกมาส่งของครับเลยแวะเข้ามาดูครับผม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.